มเกียรติ
สมเกียรติ เย้
โอ้โห มาแล้ว
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับ แหมต้องบอกว่าเรียกดีนักมาซะเลยเอาละครับวันนี้นี่คือต้องบอกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้ของทุกคนครับ กล้องอยู่ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์จริงๆ วันนี้ได้แข่ง MotoGP ในบ้าน เป็นยังไงอธิบายเอาเลยครับ
ซ้อมมาเป็นยังไงคะเหนื่อยเดี๋ยวถามก่อน
เอาเอาภาษาอังกฤษในสไตล์สเปนก็ได้นะ
<laughs>
ก็สำหรับในวันนี้ก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆครับ ก็ในวันนี้ก็เป็นชัยชนะแรกของผมในรุ่น MotoGP ใน TAILAND ในบ้านเรา ก็ในช่วงเช้าก็พยายามที่จะเช็คแล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องยางว่าเราจะใช้ยางตัวไหนในในช่วงการแข่งวันอาทิตย์ ก็เรามีแผนค่อนข้างดีครับ แล้วก็พอมาในช่วงตอนบ่าย ก็พยายามที่จะกดเวลาแต่ก็พลาดค่อนข้างที่จะหลายหลายหลายโค้ง ก็ในช่วงตอนที่เราตามเขาแล้วก็มันมีลมดูดที่ที่ด้านด้านหลังค่อนข้างเยอะ แล้วพอจังหวะที่ผมดูดเข้าไปเขาก็ไปพลาดในช่วงโค้งสุดท้ายค่อนข้างเยอะเลยทำให้วันนี้เวลาไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ทำอย่างเต็มที่แล้วครับ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ในวันพรุ่งนี้ด้วย
ปรบมือด้วยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะนะคะ พวกเราก็แอบเชียร์นะคะ แอบลุ้นแล้วก็เชียร์คุณก้องกันอยู่แบบใกล้ชิดที่นี่แหละในจอเลย
ครับผม เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ น้องนี่สุดยอดมากนอกจากที่จะแข่งแล้วนะครับ ก็ยังมาหากับแฟนๆที่นี่นะครับ
อันนี้คือเพิ่งซ้อมเสร็จเลยปะคะ
แข่งเสร็จมาเลย
โอ้โห เก่งมากแบบเราก็ยังมาหาแฟนๆแบบนี้แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวมิวขออนุญาตกติกานะคะ
<laughs> สุดยอดมาก รอมานาน
ขออนุญาตเพื่อความรวดเร็วเพราะว่าแถวยาวไปถึง จังหวัดอะไรแล้วนะสุรินทร์นะคะ
สุรินทร์
ขออนุญาตรวดเร็วเพื่อนข้างหลังรอรอนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วขอคนละหนึ่งชิ้นนะคะสำหรับลายเซ็นถ้าใครไม่มีติดมา เรามีโปสเตอร์ให้ แล้วขอความร่วมมือไม่เซลฟี่เพื่อความรวดเร็วขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับพบกับสมเกียรติ จันทราฮีโร่ของเราครับ
เย้ เอฟ ซี เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวทีมงาน